สวัสดีครับ Saranrom Coin Fc นะครับ คลิปนี้มารีวิวแกะกล่องเหรียญนะครับ ส่งมาจากจังหวัดเชียงรายนะครับ ไม่แน่ใจว่าเสียงชัดหรือเปล่านะครับ เพราะว่าแกะนอกสถานที่นะครับ นี่น้ำหนัก หนึ่งจุดสี่เจ็ด กิโลนะครับ เดี๋ยวมาแกะดูนะครับว่าได้เหรียญอะไรมาบ้างนะครับ ก็เดี๋ยวเน้นแกะให้ดูเร็วๆเลยแล้วกันนะครับ แล้วก็รายละเอียดเดี๋ยวผมค่อยทำเป็นคลิปสั้นๆนะครับ อาจจะพูดน้อยหน่อยนะครับ เพราะว่าเสียง เสียงข้างนอกมันเสียงค่อนข้างจะดังนะครับ อ่าแกะกล่องเช็คเหรียญนะครับ น้ำหนักกิโลกว่าๆนะครับ ก็เป็นเหรียญที่ ผมเน้นรับซื้อนะครับ แล้วก็เป็น น้องๆชุดเดิมนะครับ ที่ส่งเหรียญมาให้ผมเป็นประจำนะครับ เหรียญสองบาท สองบาทสีเงินนะครับ สองบาทสีเงินปีห้าศูนย์นะครับ รู้สึกว่า สองร้อยกว่าเหรียญนะครับ อันนี้น่าจะหนึ่งร้อยแล้วอันนี้อีกหนึ่งร้อยนะครับ อ่าสองบาทสีเงินนะครับ อันนี้เป็นเหรียญสิบ สิบบาทปีสี่สองนะครับ ก็ถ่ายถ่ายบรรยากาศด้านนอกก็ก็โอเคนะครับ ได้อย่างเสียอย่างก็คือ เสียงอาจจะไม่ค่อยชัด เพราะว่าผมยังไม่ได้ใช้ไมค์นะครับ แต่ว่าจะได้ภาพที่ชัดขึ้นนะครับ แสงธรรมชาติสวยนะครับ อันนี้สิบบาทปีสี่สอง ได้มาสอง สี่ หก แปด เก้า เก้าเหรียญนะครับ ก็ ราคาเกินหน้าเหรียญนะครับ ไม่ไม่ไม่ได้แบบ ราคาหลักหมื่นหลักแสนนะครับ อันนี้ผมซื้อเข้าตอนนี้อยู่ที่ประมาณเหรียญละสิบห้าบาทนะครับ อ่าก็หลายๆเหรียญถึงจะส่งมาขาย ถึงจะถึงจะส่งมาแล้วก็คุ้มนะครับ อันนี้ปีสี่สองนะครับ ที่ดูไปแล้วก็มีสองบาทสีเงินปีห้าศูนย์ นี่นะครับ แล้วก็ สิบบาทปีสี่สอง อันนี้ก็สิบบาทปีสามสี่นะครับ สภาพผ่านการใช้งานก็ไม่แพงนะครับ อ่าปีสามสี่นะครับ มีราคาเกินหน้าเหรียญไม่เยอะนะครับ เจอก็เก็บสะสมไว้ได้นะครับ อันนี้ปีสามสี่ ห้าบาท <coughs> ห้าบาทเรือหงส์ปีสามศูนย์นะครับ อันนี้ไม่แพงนะครับ ปีที่แพงที่นักสะสมเขาเขาตามหาจะเป็นปีสองเก้านะครับ ปีสองเก้าก็คือ ไม่ได้เจอง่ายๆนะครับ ไม่แน่ใจว่าในประเทศไทยจะมีกี่เหรียญนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นปีสามศูนย์ปีสามหนึ่งจะพบเจอกันบ่อยๆนะครับ ปีสามศูนย์ผมซื้ออยู่ไม่เกินเจ็ดบาทนะครับ ขายออกอยู่ที่เหรียญละไม่เกินสิบบาทตอนนี้นะครับ นี่ก็ได้มาประมาณสิบกว่าเหรียญนะครับ แล้วก็จะมีเหรียญสิบบาท สิบบาทปีสี่หนึ่งนะครับ อ่ะบางเหรียญก็ไม่ค่อยสวยนะครับ สิบบาทปีสี่หนึ่งได้มาหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า นะครับ สิบบาทปีสี่หนึ่งนะครับ ก็ จะมีราคาขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับ ราคารับซื้อผ่านใช้จะซื้อที่เหรียญละห้าสิบบาทนะครับ ถ้าเป็นไม่ผ่านใช้ก็จะซื้อ สี่ร้อย ห้าร้อยนะครับ ช่วงนี้ราคาเหรียญ drop ลงมาค่อนข้างจะเยอะนะครับ อ่านี่ปีสี่หนึ่งนะครับ ได้มาสิบห้าเหรียญ อันนี้จะมีราคาหน่อยนะครับ อันนี้ออมสินก็ซื้ออยู่ไม่เกินยี่สิบนะครับ ครุฑ สิบบาทครุฑจะซื้ออยู่ สภาพผ่านการใช้งานก็ ห้าสิบถึงแปดสิบบาทนะครับ แล้วก็ได้เอเปกมาหนึ่งเหรียญ ออมสิน เหรียญห้าบาท ได้ปีสี่หกมานะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นะครับ ปีสี่หก ได้มาห้าเหรียญ แล้วก็ห้าบาทเรือหงส์ปีสามหนึ่ง สองเหรียญนะครับ แล้วก็หนึ่งบาทปีสองเก้าช่อฟ้าสั้น ได้มาอีกสองเหรียญนะครับ อันนี้ก็เป็นรีวิวบางส่วนนะครับ แกะกล่องเช็คเหรียญนะครับ เดี๋ยวรายละเอียดเพิ่มเติมเดี๋ยวผมค่อยทำเป็นคลิปสั้นๆนะครับ แล้วก็อธิบายเฉพาะเฉพาะเหรียญเฉพาะรุ่นดีกว่านะครับ นะโอเคนะครับ คลิปนี้ประมาณนี้นะครับ สั้นๆ เจอกันคลิปต่อไป สวัสดีครับ